โอเคบ่เป็นหยัง
ห่างกันจังสี่เสียจังไดครับ
บ่
อ๋อคันมันห่างกันใส่หน่วยละห่อหน่วยละถุง
คันมันกระทบกันผิวมันสิบ่สวย
อ๋อ
แต่จำเป็นคันขัวมันติดกัน
ติดกันก็จำเป็นก็ต้องห่อสองหน่วย
แม่
อยู่ที่เราดูแล
ยังสิอย่าไปเด็ดนะ
อ๋อห้ามเด็ด
ห้ามเด็ดนะเนี่ยนะยังสิโอ้มันติด อย่าไปเด็ดเด็ดแล้วมียางสิไปใส่หน่วย
อ๋อจะไป อ๋อ หน่วยจะบ่งาม
เฮ็ด ให้หน่วยเสีย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อก็ไปเด้อหัวข่าวอีกเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้อยู่สวนบักม่วงครับ สิมาห่อบักม่วงครับมื้อนี้ห่อบักม่วงห่อเพื่อหยังครับห่อ เพื่อบ่ให้แมงมาจ่อ เพื่อให้หน่วยมันสวยงามครับ การห่อก็จะเป็นห่อแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับคือการห่อบักม่วง นี่ครับห่อบักม่วงครับ เขาก็จะห่อเฉพาะหน่วยใดที่มันใหญ่ได้ที่ครับ ใหญ่ได้ที่เขาก็สิห่อครับจังพวกนี้ห่อแล้วครับต้นบักม่วงที่เขาจะห่อกันนี่แหละครับ ต้องเอาหน่วยใหญ่ หน่วยที่ใหญ่ได้ขนาดครับ ไร่บักม่วงอยู่นี่ครับประมาณ14ไร่ครับ บางต้นก็ห่อไปได้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแหละครับนี่ บางพวกนี้ห่อได้อาทิตย์หนึ่งแหละครับ นี่ครับ คันบ่ห่อเดี๋ยวแมงจะมากินครับ ครับ บางต้นก็เพิ่งออกหน่วยครับ บางต้นก็เพิ่งออก บางต้นก็บ่สมบูรณ์ครับนี่ เขาก็จะห่อต้นหน่วยไหนที่มันได้ขนาดครับหน่วยใหญ่ครับ ไร่บักม่วงมงนี้เนี่ยอายุ3 ปีครับโดยการเอากิ่งตอนมาปลูกครับ เอากิ่งตอนมาปลูกบ่แม่นลงเม็ดปลูกครับเอากิ่งตอนปลูกครับ ปีนี้คือเข้าปีที่4ครับ กำลังห่อครับ คันบ่ห่อมันก็ แมงมากินแล้วก็หน่วยมันจะบ่สวยงามครับ วัสดุห่อหรือว่าถุงห่อเนี่ยก็จะเป็นถุงแบบนี้ครับ ถุงชุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะห่อได้อยู่ประมาณ3 ปีมันสุกเวลาเขามาเก็บเขาก็เก็บถุงไว้ครับ นี่ครับลูกใหญ่เนี่ยครับถึงจะห่อ ทีนี้ก็ขนาดหน่วยงามๆครับ
ทีนี้ สอดเข้าไป
ครับวิธีการห่อ
สอดเข้าไป
สอดเข้าไปแล้วครับพับครับ
ทีนี้ก็พับ
มันจะมีร่องให้พับครับ
ตรงนี้
พับมุมใส่กับขวดมันเลยครับ พับมุม ละมอง
ตรงนี้จะเป็นลวด
แง่งออกมา
ตรงนี้จะเป็นลวด
มันจะเป็นลวดครับ
แล้วก็พับ
ลวดเน็บไปเลยครับนะครับ
ฮะ เรียบร้อยค่ะ ถุงเดียวเหรอ
ถุงมันพี่น้อง ถุงมันข้างในจะเป็นสีดำครับ ครับข้างในมันจะเป็นสีดำ สีดำเพื่อว่าให้ผิวของหมากม่วงมันสีสวยงามครับ สีมันจะสวยงาม
อย่างนี้ต้องใส่คู่
ตัวนี้จะเป็นลวดครับตัวนี้เป็นลวดเกาะ
เลย ถุงจะระเบิดกระช่าง
ตัวนี้เป็นลวดเกาะครับ
ถุงมันจะระเบิดเหรอ
ใส่ไปค่อยๆใส่
ถ้ามันเป็นคู่อย่างนี้
เพราะมันชิดกันมากเลย
ชิดกันมากแบบนี้เนี่ยต้องใส่เป็นคู่
เบิ่งครับ
บางครั้งถุงมันอาจจะระเบิด
อันนี้บักม่วง2หน่วยครับ
ชิดกันหลายหน่วยไงอีกต่างหากว่าไป อันนี้
เขาเสียดายเขาก็ต้องใส่2ครับ
คันซ้ำนี่โอเค
บางเทื่อถุงอาจจะระเบิดก็ได้
เห็นบ่ซ้ำนี่โอเค ค่อยๆปะเลาะมันนั่นละ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็
ปั๊บ
แมบนะจบ
หลังจากเขาห่อแล้วนี่ใช้เวลาโดนมาไหนครับเก็บได้
ประมาณ30 มื้อหรือ
เอา
40 มื้อ
สัมภาษณ์คนเจ้าของสวนเจ้าของสวน
ประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> ประมาณเดือนหนึ่งถึง2 เดือน
พอเถอะ
บ่ถึงประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง
ข้างในข้างใน
คันซ้ำนี่ละโอ้ย มันแก่แล้ว ของเขาปลอดสาร
อันนี้มะม่วงปลอดสาร
คัน เบาบักม่วง ฉีดยามีสารโอ้ยเขาเล็งไว้
เลง
เร่งสารมันจะเก็บได้ไว้
ว่าแต่บักม่วงของเฮาเนี่ย บ่ใส่สารเคมีทุกกรณี
ครับ เนี่ยปลอดภัย ญี่ปุ่นสอบด้วยเนี่ยยังเสีย ปั๊บ
โอ้วิธีการกัน ถุงนี่เขาก็เฮ็ดขายมาให้โดยเฉพาะแม่นบ่ครับ
ครับ
เป็นถุงห่อบักม่วงโดยเฉพาะเลย
ครับนี่คาร์บอนข้างใน
ครับบ่อนกันแสง
โดนมากเทื่อนึง
เนี่ยครับห่อยังซี่แหละครับแล้วก็ ปั๊บแล้วก็รูด อันนี้
อันนี้2หน่วย
สองหน่วยอันนี้ห่างกันยังซี่โอเคบ่เป็นหยัง
ห่างกันจังซี่เฮ็ดจังไดครับ
บ่
อ๋อคันมันห่างกันใส่หน่วยละห่อหน่วยละถุง
คันมันกระทบกันผิวมันสิบ่สวย
อ๋อ
แต่จำเป็นคันขัวมันติดกัน
ติดกันก็จำเป็นก็ต้องห่อ2หน่วย
แม่น
จำเป็น
มันอยู่ที่เฮา อย่างสิอย่าไปเด็ดนะ
เดี๋ยวดูแล อ๋อห่างเฮ็ด
ห้ามเด็ดนะเนี่ยนะอย่างสิโอ้มันติด อย่าไปเด็ด
โอ้จะไป
เด็ดแล้วมียางสิไปใส่หน่วย
อ๋อ หน่วยจะบ่งาม
เฮ็ด ให้หน่วยเสีย ห้ามเด็ด หยังทั้งสิ้น อย่างสิ รูด
โลด
แต่ถุงผม มา2 ปีแล้วยังใส่ได้อยู่
ถุงชุดหนึ่งเสร็จประมาณ3 ปี
3 ปี ครับเนี่ยอันนี้ก็ คันเขาบ่ฮอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันกระทบกันมันเริ่มแล้วเห็นป่ะเนี่ย
ผิวมัน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันอาจจะ
มันสีกัน
สีกันละเวลามันสุกมากกินบ่แซ่บ
มันจีบกัน
มันเป็นกระดัน
มัน <laughs> จีบกัน
ผิวมันไม่สวย
มันจีบกันอ่ะมันอยู่ใกล้กันมันก็มักกันมันจีบกัน <laughs> โอ้ย
เอ้ยเจ้าของสวนอารมณ์ดีแท้เด้
<laughs> มันจีบกันเนาะโอ้ยมักกันแท้ง
นี่สองหน่วยติดกันครับ ว่าแต่มันอยู่คนละ คนเขาเอิ้นคนละขวนบ่
คนละขวด
คนละขว เขาก็เลยใส่สองถุง
แมน
คันขวดเดียวกันก็จังใส่
คันแยกไม่ได้ จังจำเป็น
จังจำเป็นต้องถุงหนึ่งสองหน่วย
ไงก็ไงก็โหถุงแทบระเบิดนั่นแหละ
ต้นนี้หมดแล้วครับต้นนี้หมดแล้ว มาเบิ่งต้นนี้พี่น้องครับบัดนี้ บักม่วงอินทรีย์ครับ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังครับโอ้ยหน่วยลากดินอยู่พุ่นครับพุ่น
ธรรมชาติครับ
หน่วยลากดินเลยครับ
น้ำดอกไม้ครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้
มือแกะนั่นแหละ
มือแกะจังสีเบิ้ง
โอ้ย
หมูแกจะมาไหม
สีอ่องตอง มาเด้อมาเด้อ
อ๋อ ขั้นสองหน่วยแบบนี้เนี่ยจำเป็น
เดี๋ยว อย่างที่
อย่างนี้จำเป็น ใส่ถุงเดียว
มันติดอย่างที่โอ้ถุงละหน่วยถุงละหน่วย
แต่ว่าถ้าตัวนี้แยก
นั่นละ
เนี่ยพี่น้องผมจะลองเห็ดเบิ่ง
โอ้ย
เอาขึ้นมานี้
ลูกจังไส
เอาพับทั้งนี้ก่อน
มา
พับทั้งนี้ก่อน
จับจีบ
จับจีบ แล้วก็พับทั้งนี้จับจีบด้วยกัน
คันลวดมัน
อ๋อนี่มีลวด
เขาใส่แล้วเขาก็เอาเลยไปอีกหน่อยนึง เนี่ยเส้นเนี่ย ปึ๊บแล้วก็ลูดทั้งนี้อ่านละนั่น
ได้ครับแล้วหน่วยหนึ่ง
บ่ยาก
บ่ยากบ่ยาก
เอาอย่า พี่น้องเอ้ย
บ่ยากเลย
หน่วยสองครับบัด
ตีถุงก่อน
ตีถุงก่อน <laughs> ตีถุงก่อนพี่น้องตีถุง
ตีถุงก่อน
เดี๋ยวมันบ่เข้าบ่ตีบ่เข้า
มา ตีบ่เขาไม่พี่น้องเอ้ยมันต้องตีก่อน
พับหนึ่งพับสอง
เฮ้ย
พับสามมา
น่ะ
สองหน่วย ที่นี่หน่วยติดกันใส่ถุงเดียวจำเป็น
ตีถุงก่อนนะ
ตีถุงก่อน
สองหน่วยต้องตีถุงห่างๆเลยล่ะ
ครับพี่น้องข้างในมันเขาเรียกว่าคาร์บอนครับดำๆมีคาร์บอนดำๆครับ
มันมีคาร์บอนเบิ่งเขาเบิ่ง มันเป็นสาร
มันว่าชี้เอง ชี้เองคุมคำ
ของมันหมดอ่ะ ของมันหมด ยอมมัน
อันนี้สองหน่วยครับ
นั่นล่ะ
แกตีถุงเท่านั้น อ๋อว่าแต่ไอ้กิ่งข้างๆมันห้ามเด็ด
อย่า
อย่าเด็ดเด็ดขาดห้ามเดี๋ยวยางมันออกอ๋อ
ยางออกมันสิไปถึกหน่วยนะมันผิวเสียเลยล่ะ ห้ามเด็ดขาด
แล้วก็ จีบมุมหนึ่ง
นั่นละ
แล้วก็จีบมุมสอง
นั่นละ
เอางามๆจีบมุมสองแล้วกันลวดพับหน้า
เอานั่นเด้ออีกหน่วยนึง
ละ อ๋อมีอีกหน่วยหนึ่ง
เอา
เล็กนี่ไม่ต้องเอาเนาะ
ไหน
เบี้ยวเบี้ยว
ว่าเอาอันมันเบี้ยวเบี้ยวเปรี้ยวก็ต้องห่อมัน
ทีหลัง
ตีถุงออก เอาเข้า
โอ้ยยาจะกัดขาจะคันอีกแล้วเนาะหลานกูเอ้ย
แล้วก็ พับมุม
นั่นน่ะ
พับมุมสองจีบมุมเขาจีบมุมสอง ก็ลวดมองเก่ามันหักเข้าก็ขยับขึ้นไปนิดนึง
แมนของมันใส่มาแล้วขันของใหม่นะป๊อบได้โลด
เพราะว่าถุงเคยอันมาแล้ว คันลูกน้อยๆแบบนี้เอาบ่ครับนี่
ใส่
นี่
ซ้ำนี่
หรือ
บ่
ไม่เอา
ห่อไปรถหรือบ่ต้อง
ตอก
บ่ต้อง
มันบ่มีราคาแล้ว
หมดยัง
ที่14 ไร่
ที่14 ไร่ต้นมะม่วงปลูก400 ต้น รอดประมาณ300
300 กว่า
300
แต่ผมก็ ไม่ได้เอาเต็มที่นะ เพราะที่14 ไร่แล้วก็ปลูกบ้าน
อ๋อ
นะ
ต้นนี้พ่อยังครับนี่ยังแม่นบ่
อันนี้จะห่อก็ได้แต่ไม่ห่อดีกว่ายัง
ไม่ห่อดีกว่าอันนี้คือเหี่ยวที่มือซื้อครับ
กระเทยละทิ้ง
เหี่ยวที่มือซื้อครับ มันเป็นบักม่วงแบบเฮาเอิ้นว่าบักม่วงปล่อยปลูกธรรมชาติครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยา ต้นนี้ครับงามๆนี่ลูกใหญ่ๆนี่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวพอจะถึงวันนั้นมันก็ใหญ่ขึ้นมาหนานะเด้อ
พอห่อไปจัก เดือนหนึ่งมันใหญ่ขึ้นมาเอง
ไม่ถึงเดือนหรอกผมว่าไม่ถึง
พอถึงเดือน
เนี่ยอย่าคิดว่าสุกนะครับ คุณลองชิมเลย
<laughs> มันเหลืองแดด
ไม่ใช่
มันเป็นแบบนี้สิ เป็นพันธุ์มันเหรอ
คือเป็นพันธุ์ของเขา ไม่งั้นเขาไม่เอาน้ำดอกไม้ไปใส่ยำหรอก
เปรี้ยวสุดๆ
ยำใส่กบใส่อึ่งต้องอันนี้แหละ น้ำดอกไม้ แต่เวลาสุกแล้วโอ้โห
เดี๋ยวผมถือยางข้างหลัง
กินกับข้าวเหนียวมูนนะ มันสุดยอด จริงๆ
ผมซื้อไป
สุดยอดจริงๆอย่างนี้สองลูกก็จริง
อย่างนี้เราแยก
แยกได้ วิธีแยก
สองหน่วยแบบนี้มัน
ความจริงนะ
แยกกันได้
ถ้าคน ประหยัดนะ
เอาใส่สอง ใส่ถุงเดียว
ใส่ถุงเดียวก็ได้แต่
ควรที่โผล่ออกมาแบบนี้พี่น้องบ่ต้องตัดเลยครับนี่
อย่า
คันตัดจะเป็นเรื่องเลยครับจะบ่งามบ่ม่วงจะบ่งามทันทีเลย
จะใส่งี้ก็ได้ ใส่งี้ก็ได้ แต่ไม่เอาเพราะลูกมันจะมาสีกัน
แต่ไม่เอา เพราะฉะนั้นเราแยก
อย่างนี้ดีกว่า
ออก กิ่งเฮาบ่เขา
ไม่ต้องเอาเข้า
อ๋อ
อันนั้นแหละคือรักษา
รักษา
นี่แหละ
นี่ครับ ดึงเลยครับ
แต่ถ้าเล็ก ถ้าไม่ออกสีอย่าเพิ่งไปห่อมัน
อ๋อต้อง
สีมันขึ้นแล้วเนี่ยต้องห่อแล้ว
สีขึ้นแล้วนี่ห่อได้
ห่อเลย
อ๋อสีแบบนี้ขึ้นแล้วห่อได้
นั่นแหละ
มีแขกพิเศษมาจากประเทศอังกฤษครับ
เอ้
ยิ้มนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเย้
นี่ลูก
แขกพิเศษมาจากประเทศอังกฤษนะครับเดี๋ยวมาห่อบักม่วงให้นี่ <laughs> แซ่บคักบักม่วงสวนนี่ <laughs> ฟังออกบ่ สั่นหัวเลย ฟังบอกว่าสั่นหัวแปลว่าอย่างไหน
We should choose the biggest. Choose the biggest mango.
อ๋อจากเศร้าเนี่ย
Okay. All in one?
Okay.
เอาเบิร์ดแล้ว
One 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 yes sir
One by one one by one.
เออ
ห่อสองอันนี้ห่อสองได้เลยหรือว่าห่อ
นี่
ไม่ไม่ไม่ห่อเดียวห่อเดียว
หนึ่ง ต้องรีดก่อนเดี๋ยว
โอเค
โน่
เออ <laughs> no no
นี่
เออ นี่เจ้าของสวนเฮ็ดเองอ๋อต้องรีดต้องรีด เออรีด เออ
ตาเครื่องมัน
โอเค
Beautiful beautiful.
ไหน
กินมะม่วงมาด้วย คือกินได้
มะม่วงพันธุ์นี่บ่สมครับ
ว้ายบ่สมเลยผมแตกเอาใส่ ผมแจลิ้นซื่อๆผมว่ามัน
โอ้
เฮ้ยมะม่วงผสม
ย กูหมักยำ
นั่น
เดี๋ยวอันเบ้าอีกทีกะกูหมักเลยยำ โอ้ยบ่ได้ว่าเด้อ
ผมจะไปหา ต้นไหนที่หน่วยใหญ่ๆกัน โอ้ยแมนบดตัวอยู่นี่
อันนี้ได้นี่ได้ไหม
ได้แมนหมดเลยสี่หาหน่วยเหลืออยู่หัน อันนี้วันนี้ได้บ่ครับนี่ สีออกยัง
ได้ตรงนั้นได้เฉพาะต้นนู้นได้หมดเลยนะ
อ่ะ โอ้ต้นนี้หน่วยได้หลายครับพี่น้อง แมนหมดเลยครับนี่จะห่อหมดเลยครับนี่ ต้นนี้ประมาณจัก คัน ตามเจ้าของสวนเพิ่นกาไว้ประมาณจัก3 โล 3 กิโลครับ เขาบอกนะเป็นหน่วยเลยครับเขาว่าโอ้ต้นนี้จักกิโลกิโล หน้าฝนจะมาทำคลิปอึงอ่างแล้วว่าอึงหลายว่าซั่น
แม่นเขาเจ้าวางสลับว่าได้เป็นรถกระบะเลย
เออเดี๋ยวหน้าฝนนี่มานอนขึ้นเฮ็ดคลิปอึงเลย
ตั้งมือได้แหงเขาว่าเขาจะว่าแหงฝนแหลกเลยเอ้ยคัก
ครับถือถ่าย
ครับวิถี ห่อบักม่วงน้ำดอกไม้ ปลอดสารออร์แกนิก
ปลอดสารนี่ดี บ่ฉีดยาทุกกรณี
ครับปล่อยทิมครับอันนี้ก็
ปลูกแล้วปล่อยถิ่ม
ปล่อยทิมครับ ครับผู้ใดบ่มากินกันแล้วเลยปล่อยโลนทิมเบิดครับผม พี่ไก่โลนทิมเบิดสวนเลย14ไร่
บ่แม่นบ่
เอามึงไปม่วง
โควิดพอดีโควิดพอดีขาดหามขามจังหวัดเลยจบเลย
ถามจังหวัดโควิดมา
อ๋อพี่ไก่เจอโควิด
โอ้ sorry
นั่นแหละห่อกันแล้วก็ไปเชียงใหม่เด้
สำหรับการเลือก หน่วยบักม่วงหรือต้นบักม่วงที่เฮาจะห่อนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าต้นใดมันออกหน่วยแล้วมันใหญ่ ลูกที่มันใหญ่ส่ำกันที่มันแก่ส่ำกันแล้ว เขาก็สิกาเบิ่งครับว่า อีกประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่ง เก็บได้ครับ แล้วไปหยังลูกหน่วยน้อยเขาคือบ่ห่อครับ เวลาตอนเก็บเนี่ยเขาจะบ่ได้มาเปิดเบิ่งเนี่ยครับว่าลูกไหนหน่วยสุกบ่สุก เขาจะตัดพร้อมกันหมดเลยครับ ส่วนต้นนี้ห่อหมด เมื่อเก็บก็ต้องมาเก็บหมดเลยครับเฉพาะลูกที่ห่อ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาห่อลูกอ่อนผสมไปนำเวลาเก็บลูกอ่อนมันจะบ่สุกครับ มันก็เสียหายไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นการห่อเขาต้อง เลือกห่อเฉพาะลูกใหญ่ คือจังลูกแบบนี้เขาจะบ่ห่อครับนี่ อันนี้คือลูกบ่สมบูรณ์ ลูกบ่สมบูรณ์นี่จะบ่ห่อ สำหรับคลิปเขาสวนบักม่วงมาห่อ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ คงจะไว้แค่นี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอตอนมาเก็บบักม่วงอีกรอบนึงครับ ขอบคุณนะครับอีกประมาณเดือนครึ่ง คงไว้แค่นี้เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ขอบคุณสมาชิกของพ่อใหญ่เดือหัวขาวเด้อครับเด้อที่ให้กำลังใจพ่อใหญ่เดือตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ อันนี้หน่วยน้อยครับบ่ห่อ บ่คุ้มครับห่อไปก็บ่คุ้ม